สวัสดีครับ อยู่กับ Good Company อีกวันหนึ่งนะครับ เราก็อยู่กันในโหมดแคมเปญเหมือนเดิม เดี๋ยวหลังจากจบแคมเปญนะ เราก็อาจจะมี free play หรือว่าจอยเกมบ้างนะครับ อ่ะ ไป เราเข้าโหมดของเรากันก่อนเลยก็คือแคมเปญ ซึ่ง อ่า จะบอกว่าเลเวลเนี้ยเรายังไปไม่ถึงไหนเลย ตอนนี้เราจะต้องผลิต game device นะฮะ แล้วก็ทำ game device เนี่ยให้ได้ Appliance สี่จุดศูนย์ นะ แล้วก็ Research Simple Circuit Technology เออ เรา Research ได้ยังอ่ะ ดูสิ Simple Circuit โอเค เราใส่ไปแล้วนะครับ อืม โอเค เราใส่ไปทุกอันเลย คือรายการ Research นะครับ ถ้า Research ไปแล้วมันน่าจะหายไปเนาะ คิดว่านะครับ เนี่ย ผมว่านะ มันน่าจะหายไปนะครับ ถ้า research แล้วนะ ฉะนั้นผมว่าเราจะต้อง research ของให้หมดก่อน ทุกอย่าง เอ้ย เดี๋ยว อื้อหือ กดผิด Simple Circuit ไอ้ไม่ต้องแล้วนะ Simple Circuit ไม่ต้อง เอา logic เดี๋ยวนะ อ๋อ มันต้องตาม tier แล้วเปล่า ไม่ชัวร์นะ อันนี้ก็ต้องเอาเป็น Register เอ๊ะ รออันนี้ดี อันนี้ไม่เอา อันนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หรือว่าทั้งสามโต๊ะนี่มันเชื่อมกันครับเนี่ย มันเหมือนกันเลยอ่ะ ผมเลือกแค่อันเดียวเอง เออ มันเชื่อมกันเนาะ ฉะนั้นผมก็วิจัยให้หมดเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้น เนี่ย ใส่คิวไปให้หมดเลย หน้าแรกตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ครบทุกอย่างก็จะมี Strength Train Case นะครับ แล้วก็ Metal Case นะ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แน่นอนว่า Strength Train นะครับ ก็จะให้ค่า Appearance ที่สูงกว่านะผมขอดูก่อนนะว่ามันบอกค่าตรงไหนบ้างไหม ไม่บอกอะไรเลย ไม่เป็นไร วินาทีนี้นะครับ เราก็แค่ต้องรอมัน research เสร็จนะฮะ ส่วนรายได้ของเราตอนนี้เรามีอยู่ ห้าหมื่นสองพัน นะ รถยังไม่มารับหรอ เนี่ยมันจะเต็มแล้วเนี่ย ทำไมรถยังไม่มารับ ผมว่าผมจะต้องเพิ่มพาเลทอีกแล้วอะ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ผมจะกรอนิดนึงนะครับ ผมลอง create blueprint เล่นๆนะครับ อ่ะ เป็นเกม device นะ แล้วก็เป็นอันนี้ อันนี้ให้ค่า ค่าอะไร ค่า space สิบแปด เอ๊ะ อันไหนดีกว่านะ ทำไมนี้มีตั้งสี่ แต่อันนี้เป็นลบหนึ่ง น้ำหนัก ศูนย์จุดห้า ตกลงมันอันไหนมันดีกว่าวะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น space ของบอร์ดนะฮะ เนี่ย space น่าจะเป็น space ของบอร์ดนะ เอ่อ ลองดูก่อนนะครับ เนี่ย เพิ่มมาแล้ว โอเค เดี๋ยวผมกลับไปหน้านี้แป๊บนึง ผลิตเป็นเกมบอยนะครับ สีขาวเหมือนเดิม แก้ชื่อ เอ่อ เกมบอย วัน by Nakimi ต่อไปก็เป็นโมดูล beeper ลำโพง ลำโพงนี่ใช้ beeper ไปก่อนไหม ตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้ใส่ Enhance Battery นะครับ แอล อี ดี Matrix อ่า ดูซิจะครบสี่ไหม Small Register Bank คืออะไรอ่ะ สองจุดห้า แล้ว ตอนนี้ สองจุดห้า แล้ว Enhance Battery อ่า สามจุดสาม แล้ว Battery Stack สี่จุดหนึ่ง นะครับ เนี่ย ผมว่าแค่นี้ก็พอละ ผ่านนะ ผมว่าผ่านนะ อืม แล้วก็ Finish Design นี่ ผ่าน Milestone ครับ ผ่านเฉยเลย ทีนี้มันบอกว่า Product สามสิบ Game Device นะครับ ก็คือให้สร้าง Game Device สามสิบ อันนะครับ ก่อนที่จะสร้างผมขออนุญาต อ่า stop ไว้ก่อน Game Device จะใช้โต๊ะ Assembly ใช่ไหม ฉะนั้นผมจะสร้างโต๊ะ Assembly ตรงนี้ สองโต๊ะ อ่า สี่โต๊ะ อ่ะ แล้วก็ชั้นนะครับ ชั้นเป็น small shelf small shelf เอ๊ะ เดี๋ยวเลื่อนดีกว่า เลื่อนดีกว่า ไม่ ไม่ ไม่สวย อ่ะ แบบนี้แล้วกัน อ่ะ แบบนี้แล้วกัน แล้วก็ขออนุญาตวางของตกแต่งเล็กน้อยนะครับ สีสัน สีสัน มันต้นละเท่าไหร่ผมไม่รู้นะ วางไว้ก่อน เอ้ย เดินไม่ได้นี่หว่า โอเค อ่ะ ถือว่าเป็นสีสันนะ นี่รถยังไม่มารับอีกเหรอ ทำไมมันนานจังเลยอะ หรือว่ามันผลิตเยอะเกินไปครับ มันก็เลยรับไม่ทัน อย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้เลย เรามาโยงอันนี้ก่อน input output นะครับ input output เนาะ นี่ input output นะครับ โต๊ะใครโต๊ะมันเลย เรามาดูกันก่อนนะว่าเกมบอยนะครับ ใช้อะไรบ้าง แน่นอนใช้ beeper นะครับ จะต้องมีโต๊ะผลิต beeper นะ beeper แอล อี ดี Matrix อันนี้มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ small strength ที่เราต้องเพิ่มนะก็มี small register bank นะครับ แล้วก็ strength train case นะฮะ แล้วก็ beeper นะ เอาอันนี้ก่อนเลย อ่า อันนี้นะครับ เออ ใช่ ผมลืม ลืมสร้าง shelf ให้มัน เป็น corner shelf เนาะ อ่า โต๊ะนี้ input output มันใช้อันนี้ แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ของเราไม่พอนะครับ ในการทำนะ อันนี้โต๊ะละ สองพัน โอ้ ตังค์ไม่พอ ตังค์เราหมดแล้ว ทำไงดี แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ซวยแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ผมเริ่มซวยนิดๆละ Input Output ผลิตนี้ก่อน ได้ไหม ขาดเมทัลเหรอ เมทัล อ่า เมทัล มาแล้ว เมทัลมาแล้ว เมทัลมาแล้ว ส่วนอันนี้ก็ผลิต เวรกรรมแล้วครับ เอ่อ แป๊บนึงนะ เมทัลเคส อันนี้ อันนี้ไป input output เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ใช้พลาสติกเคสด้วย ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ตังเราติดลบ เอาดีๆ ตอนนี้ตังเราติดลบครับ เอ่อ ผมว่านะ เราน่าจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วครับ ตอนนี้เราก็ขาด beeper นะครับ เรายังไม่สามารถทำ beeper ได้เลย beeper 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 อยู่ไหน นี่ beeper ใช้อะไรบ้างอ่ะ โอ้ ใช้คอย อันนี้ใช้อะไรบ้าง อ่ะ อันนี้พอพอผลิตได้อยู่ อ่ะ อันนี้พอผลิตได้อยู่ การวิจัยก็เหลือเยอะพอสมควรนะครับ เราจะหยุดวิจัยไม่ได้ในตอนนี้นะ อันนี้ของก็เต็ม ผมว่าพนักงานของเราไม่น่าจะพอนะ เดี๋ยวนี้ ทำไมมันไม่ขายของอะครับเนี่ย เซลล์ ผมตั้งเซลล์ไว้แล้วนะ ทำไมมันไม่ขาย รถไม่พอเหรอ สามเจ็ดสามหก เอาดีๆ สักครู่สักครู่ เนี่ย ของไม่ลดเลยครับ ทำไมมันเซลล์ไม่ได้หรอ เดี๋ยวผมรอดูอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ว่ามันเซลล์ได้ไหมอะไรยังไงนะ ทำไมดูของมันเต็มไปซะหมดเลยครับ เนี่ยดูว่าของลดไหมนะ สามสิบวินะ ของก็มาส่งเอาส่งเอา โอเค ไม่ไปนะ ของยังอยู่เหมือนเดิมเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลดอันนี้ก่อน อันนี้ไม่ต้อง sell ละ ไป sell ด้านนู้นแทน ลองดูซิ ก็คือตรงเนี้ยไม่ sell ละ อืม โอเค ตอนนี้เราก็ research ได้หลายอย่างแล้วนะ แต่ตอนนี้เรายังขาดโต๊ะนะครับ โต๊ะ Tinker Table นะฮะ ผมจะใช้โต๊ะ Tinker แบบธรรมดาก่อนเนาะ มันต้องอึดอัดอะ เพราะว่ามันจำเป็นนะครับ เนี่ย มันจำเป็นจะต้องผลิต beeper นะ ซึ่ง ตอนนี้เรายังไม่สามารถซื้อ shelf ได้เลย อืม shelf เอาแบบนี้แหละ คิดว่าพนักงานจะเดินได้ปะ เดินได้เนาะ มันเอาอะไรมา มันเอาอะไรมาตั้งอ่ะ เดี๋ยวใจะเย็น ผมจะผลิต beeper นี่ แล้วมันต้องใช้ coin นะครับ มันต้องใช้ coin อีกโต๊ะหนึ่งผลิต coin นะ โต๊ะนี้ผลิต coin นะฮะ ยังขาดอะไรอีกไหม บอร์ดใช่ไหม บอร์ดอันนี้ เอ้า ผลิตแล้วนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น มันใช้อะไรบ้าง แอล อี ดี Matrix มีแล้ว ผมว่าน่าจะครบแล้วนะ เนี่ย no space อันเนี้ยขาดแค่ beeper อย่างเดียวนะครับ มันก็จะผลิตได้แล้วนะ มา ผลิตกันเลย สี่โต๊ะ แล้วก็เซตเกมบอย เกมบอย เกมบอยขาย อ่า ขายเกมบอยด้วย ขายเกมบอยด้วย ตอนนี้ขายไปแล้วสามอันนะ บอกเลยว่าตอนนี้ของเต็มนะครับ เราอาจจะต้องจ้างพนักงานเพิ่มอีกสัก สองคน เพราะว่า งานของเราเยอะมากเลยดูดิ พนักงานไม่น่าจะพอนะครับ อ่า เราขายไปแล้วห้าเครื่องแล้วเดี๋ยว เรามาดูตรง Overview นะฮะ เราลดราคาอันนี้นะ ส่วนอันนี้ลดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า ลดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ลดแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ ส่วนอย่างอื่นมีปลดล็อกอีกไหมผมไม่รู้นะ เปิดดูทีละอย่างนะครับ ตอนนี้ผมกำลัง อยู่ในขั้นงงนะฮะ เหลือวิจัยแค่สองอย่างเท่านั้นนะ Business Business นี้ unlock ได้นะครับ โต๊ะเคมีแล้วก็ โต๊ะอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ อืม แต่ยังไม่ unlock ก่อนนะครับ เพราะว่า เอาให้มันตาม quest แล้วกันนะ sell ห้าสิบ product รับมาก่อนเลย เผื่อจะได้เงินเพิ่ม อันนี้ก็ การเงินนะ อันนี้ก็ overview นะครับ ทั่วทั่วทั่วไปนะครับ ของบริษัท แล้วก็นี่พนักงานของเรา เยอะมาก บอกเลย เดี๋ยวนะ อันนี้มันถืออะไรอยู่อะ บอร์ดเหรอ เอ้า บอร์ดเต็มเหรอ เอาบอร์ดมาส่ง เอาบอร์ดมาส่ง นี้ add เป็น เกมบอย add เกมบอยบ้าง add เกมบอยบ้าง โอเค ดูดูพนักงานผมดิ ขนไม่พออ่ะ ขนไม่ทันอ่ะ อันนี้ก็เต็มแล้วนะ เต็มมากครับ เต็มมากตอนนี้ เออ ผมว่านะ ผมเปลี่ยนเอาพุตก่อนก่อนไหม Output ให้ไปที่ shelf โดยตรงเลย เนี่ย output ให้ไปที่ shelf โดยตรงเลย แล้วก็ไล่ออกไปก่อน เอามาใหม่ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไล่ออกไปก่อน ค่อยเข้ามาใหม่ ไปที่ shelf คือต้องทำอย่างนี้นะ เพราะว่ามันเอ๋อนะฮะ คือถ้าของเต็มแล้วมันเอ๋อเลยนะครับ โอเค น่าจะเรียบร้อยนะครับ เอ่อ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวรอบหน้าผมจะให้ไปที่เชลฟ์เลยนะ อ้าว ไม่ได้เหรอ อันนี้ก็ได้ เหมือนเดิม โต๊ะนี้ก็ไล่ออก เอาเข้าใหม่ จะครบสามสิบแล้วครับ จะครบสามสิบแล้ว อีกนิดเดียวนะ จะผ่าน quest แล้วนะฮะ ซึ่งเป็น milestone ที่เท่าไหร่ไม่รู้ ตอนแรกตังผมยังติดลบอยู่เลย ตอนนี้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะ เร็วมากครับ แต่ว่า beeper ผลิตไม่ทัน อ่า
C E O T V.
อ่ะ ต่อไปมันบอกว่า ห้า have ห้า company goal ซึ่ง company goal ก็น่าจะตรงนี้นะครับ กด commit ไปเลย ครับ สองร้อย โมดูลนะฮะ สองร้อย โมดูลเนี้ยผมว่าแป๊บเดียวเสร็จนะ circuit board ไม่พอเหรอเนี่ย มันไม่มีที่วาง circuit board แล้วเหรอ เดี๋ยววันนี้เปลี่ยนดีกว่าครับ เปลี่ยนเป็น beeper นะ beeper เอ่อ ส่วนอันนี้รับ coin มาแล้วก็เอา circuit board ออกนะครับ อ่า ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ ผลิต coin เปลี่ยนนะ เปลี่ยน เดี๋ยวดิ บอร์ด บอร์ด ตอนนี้มีโต๊ะว่างนะฮะ อันนี้ผลิต coin แล้วกัน อันนี้ผลิต coin นะ ไหนอะ input output พนักงาน โอเค โต๊ะไม่ว่างแล้วตอนนี้ แล้วก็พาเลทนะ ผมว่าพาเลทไม่พอครับ พาเลทน่าจะต้องเพิ่มอีกนะ นี่ เดี๋ยว palette ผมจะเพิ่มเป็นพวกบอร์ดแล้วกันนะ อ่า แล้วทีนี้ quest ใหม่มาแล้วครับ ก็คือ ขาย สิบ game device for หนึ่งพันเก้าร้อย สิบ game device สำหรับ หนึ่งพันเก้าร้อย อ๋อ เราต้องไปที่ Market Overview ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้แค่ หนึ่งพันหกร้อยเองอะแสดงว่าเราจะต้อง design a product audio quality feature of สองจุดสี่ design a product with data storage เอ่อตรงนี้ต้องดูก่อนนะครับว่า research เสร็จเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวอันนี้น่าจะ research อันสุดท้ายไหมสองอันสุดท้ายนะครับ อ่ะ อันนี้น่าจะ research สองอันสุดท้ายนะครับ รอ create blueprint เลยครับ blueprint create new เป็น เป็น game device เนาะ game device เป็นอันนี้เคสเหมือนเดิมนะครับ เป็น เป็น strength สิบ เคสเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ อืมอืมแล้วก็ แล้วก็ create ก่อน ตรงนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับค่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะผมดูแล้วค่าไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะ เปลี่ยนเป็นเกมพับอ๋อไม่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 เป็นเกมบอยนี่แหละ แต่เป็นเกมบอยรุ่นใหม่นะฮะ สีขาวเหมือนเดิมแล้วกัน ผมชอบสีขาวอะ่ะ Game Boy Color One by Nakimi อ่า Game Boy Color One นะครับ โมดูลอันนี้ใช้เป็น mono speaker แล้วเนาะ อ่า ใช้เป็น mono speaker แล้วเดี๋ยวนะ Audio Quality สี่ ตรงดูตรงไหนอะ Audio Quality ฮะ เดี๋ยวเราต้องดูตรงไหนเนี่ย ถ้าเอานี้มันเพิ่มไหมเนี่ย สอง สอง ไม่เพิ่มนะ ตรงนี้ได้ หนึ่งจุดห้า นะครับ หรือว่ามันยังวิจัยยังไม่เสร็จก็เลย อันนี้ Register Array นะ Segment Display เออ เดี๋ยวมันอยู่ในหมวดนี้นะ Audio Quality อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน โอเค สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปหาคำตอบก่อนนะว่า การที่จะทำให้พวกนี้สำเร็จนะ จะต้องทำยังไงนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ เราก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะ แล้วก็ช่วยกันกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับผม บ๊ายบาย